พามาดูหลังบ้านเด้อ หลังบ้านครูมันสิมีนกมาอยู่หลาย เพราะว่าต้นไม้มันหลายนี่ หลังบ้านครูนี่ ต้นไม้อย่างหลายปลูกไว้นี่ มะปรางมะยมชิดมีหมด แต่ได้กินสองลูกว่ะ มันเพิ่งออกปีนี่ มะปรางมะยมชิดแล้วก็นี่ มะม่วงอกร่อง ข้างบนนี่ก็ออก โอ้ กินไม่ทันละปีนี้ ไปหาแจกคนแถวบ้าน ข้างๆ บ้านให้เขาช่วยกิน ครูปลูกไว้ นี่หลาย หลังบ้านครู จั่งซี้ ต้นมะฮุ่ง มะละกอก็กำลังขึ้นเต็ม ยังบ่ได้เอาไปแจกคนเลยมื้อนี้ เอาไปแจกเขานั่นนี่ ปลูกไว้นี่ ยานางครูเห็นบ่นี่ เต็มยานางครูนี่ นี่ ขึ้นอยู่ฮั้ว อยู่ในบ้านนี่ เบิ่งยานางครูอยู่หลายบ่ ใผอยากได้มาเอาเด้อ ยานางครูนี่หลายหลาย เห็นแต่แม่ชมพู่ปลูกว่า เอ้า ลาวก็คือแม่ชมพู่นี่หว่า ครูเห็นบ่ มันขึ้นนำต้นบักเฟืองนี่ เต็มยานางนี่ เห็นบ่ มันขึ้นนี่ เต็มยานางนี่ ครูเพิ่งได้ตำเฮ็ดมื้อนี้แหละ ดูยานางหลายให้ มาเอาเด้อ ใผอยากได้ไปปั่นขายก็ได้นี่ อยู่บ้านครูในแถวหัวทะเลพะไล โคราชนี่แหละ ตำบลหัวทะเลโคราช มันขึ้นนำต้นบักเฟือง เห็นบ่ ยานางหลายให้ เพิ่งเอาไปใส่มื้อนี้ 10 ใบนึง <laughs> ครูขี้คร้านตำไง ครูมักตำยานางนี่ นี่ เห็นบ่ ว่ามันขึ้นเต็มนี่ ยานางหลาย มันลามไปทางหน้าบ้านก็มีเด้ ลามไปทางหน้าบ้านก็มี อยู่หม่องนี้ก็มี เห็นบ่นี่ ยานาง ลามไปทางหน้าบ้านพุ้น ตัวนี้ก็ขึ้นมาถึงพี้แหละ ลามมาพี้แหละพุ้น หลายอีหลียานาง เห็นบ่ มันขึ้นเต็ม เฮ็ดบ่ทัน อยากให้พวกที่เขาเฮ็ดยานาง น้ำยานางที่ว่าปั่นขายนะ มาเอาอยู่นี่ เพิ่นบ่มาเอา เอาไปให้เพิ่นก็ขี้คร้านเก็บแหม นี่นะมันขึ้นเต็ม มันลามไป ยานางมีประโยชน์เด้ มันยาเย็นเด้ ยานาง พุ้นหน้าบ้านครู อยู่ทางหน้าบ้านก็มี แต่ว่าขี้คร้านย่างไปเนาะ โอเคจ้า วันนี้ยานางที่ปลูกไว้ได้ตำแล้วเด้อ นี่ตำแล้ว ตำแล้ว ยานางนี่ก็ได้นี่ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปนะคะ ผู้ใดมาเบิ่งคลิปครูขอให้รวยๆ เรียนหนังสือเก่งๆ เด้อ ได้เงินเป็นล้านเป็นล้านล้านเลยเด้อ ผู้ใดมาเบิ่งคลิปครู เพราะครูอยากเป็นยูทูบเบอร์ว่าซั่น อยู่โรงเรียนมันน่าสิมีการสอนยูทูบเบอร์เนาะ นักเรียนเนาะ นักเรียนมักเล่นโทรศัพท์ปานนี้ให้เฮ็ดยูทูบเบอร์เลย เห็นบ่ มันขึ้นลามมาฮอดพี้เอาโลด มันหน้าบ้านครูอยู่ทางพุ้น โอเคจ้า